ก่อนที่เราจะ นำเมล็ดข้าวญี่ปุ่นนะครับ มาเพาะเนี่ยเราต้องเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับ ผมเลือกพื้นที่ที่มัน อยู่ไกลจาก ข้าวที่เราปลูกเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปผสมกันแล้วข้าวญี่ปุ่นมันจะกลายพันธุ์ไปนะครับ <laughs> เลยเลือกในโซนข้างบนนะครับโซนนี้ อยู่ไกลจากพื้นที่ที่ผมปลูกพอสมควรนะครับแล้วก็แถวนั้นก็ไม่มี ใครปลูกข้าวเนาะ ที่เป็นข้าว <coughs> ที่เขาทำกันเนาะข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรเงี้ย แถวบ้านเราก็จะนิยมแบบนั้นครับ คือข้าวญี่ปุ่นนี่ผมทำมาปี2ปีแล้ว ได้เป็นรุ่น2รุ่น3หรือรุ่น4ไม่จำไม่ได้ <laughs> นี่น่าจะเป็น3 4นี่แหละครับ ก็เราก็เตรียมพื้นที่ก่อนครับเลือกพื้นที่ก่อนแล้วก็ เอาหญ้าออกเนาะ พรวนดินไว้นะครับ ทำเป็นแบบนี้กำหนดจุดนะครับแล้วก็ผมก็ใช้จอบเล่มนี้แหละ จอบด้ามนี้ ในการเอาหญ้าออกแล้วก็พรวนดินนะครับ พรวนเสร็จแล้วก็ทำเป็นล็อกนะครับแล้วก็จะเอาเสา ไม้ไผ่มา เอามาฝังรอบๆมันนะครับก็จะเอาตะข่ายมาล้อมนะครับ เพื่อจะป้องกัน ไม่ให้ไก่มันมาเขี่ยเนาะ ถ้าเราหว่านเม็ดหว่านอะไรลงไปเนี่ย ไก่มันมาเขี่ยนี่เรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> นี่เป็น นี่ครับแบบนี้เลย แล้วเอาตะข่ายมาล้อมนะครับ มันอาจ จะรูเล็กๆไปครับว่า มันจะเวลาเราหว่านลงไปมันอาจจะ เวลามันขึ้นมันก็จะเบียดกันหน่อยเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็เอาเมล็ดอะไรมาหว่านนะครับ เอาเมล็ดข้าวญี่ปุ่นมาหว่านนะครับเราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรไว้รอนะครับ โอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นการหว่านเนาะเมล็ดพันธุ์ครับผม สวัสดียามเช้าครับผม เดี๋ยวจะพามา เพาะ เมล็ดข้าวญี่ปุ่นนะครับ เมื่อวานได้แช่ไว้ทั้งวันแล้ว <laughs> เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเมล็ดมันก่อน เนี่ยนะครับ เมล็ดข้าวญี่ปุ่นนะครับ ก็จะโรยเลยนะครับ โรยเลยนะครับ แม่ทำแปลงเล็กไปหน่อยวะ <laughs> โรยโรยเลยนะครับ หว่านเหมือนหว่านกล้านะครับ แต่ว่าพอดีผมทำแปลงเล็กไปหน่อย ที่อันนี้ที่ยามเช้านะครับ ที่สวนวนเกษตร kanoofarm หนุ่ม kankongphan ครับผม เมล็ดข้าวญี่ปุ่นนะ อาจจะหนาไปหน่อยนะ เพราะว่า ทำได้ แปลง ไม่ใหญ่เนาะ เอา น่าจะ มันอาจจะแออัดกันหน่อย เราจะไปปลูกต่อที่นี่ครับ เราจะทำแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับ เอาไปขยายเนาะ เอาไปดำอีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้แปลงเพาะนะครับ นี่เป็น เมล็ดข้าวญี่ปุ่นนะครับ ที่ หว่านละ นี่รุ่น3รุ่น4ละ ก็หว่านเป็นต้นกล้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปดำเนาะ เอาไปขยายพื้นที่ที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่เป็นแค่ต้นกล้านะครับ เช้านี้สวน วนเกษตรkanoofarm หนุ่ม kankongphan ครับ อีก กิจกรรม เล็กๆนะครับ ในการสร้างองค์ความรู้เนาะ สร้างความรู้เกี่ยวกับ เมล็ดพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมแช่ข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แล้วก็แปลง พ่อนี่ก็ทำไว้เมื่อวานหลายวันละ เตรียมไว้แบบนี้ก็รดน้ำเอาไว้ เดี๋ยวผมจะรดน้ำแล้วก็ ปล่อยให้เขางอกเลยนะครับที่อ้อมไม่ได้ว่าไก่มีไก่นะครับ <laughs> มีไก่เข้ามา เดี๋ยวมันจะมาเขี่ยเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เดี๋ยวจะเอาภาพนิ่งภาพอะไรมาต่อให้ดูนะครับ ว่า มีอะไรบ้างขั้นตอนมาเนาะ บันทึกเอาไว้เพื่อจะ เอาไว้เป็น ความรู้สำหรับใครที่เข้ามาดูเนาะ อยากจะมาเพาะ ไปจนถึงมันงอกแล้วก็ เก็บเกี่ยวมันนะครับ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย จะได้เป็นความรู้สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้อง คนที่ อยากจะเพาะอยากจะปลูกข้าวญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเอาสภาพ ข้างๆมาให้ชมด้วยเนาะ นี่เป็นแปลงเพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ต้นไม้มันโตหมดละปีที่แล้วไม่โตขนาดนี้นะครับ <laughs> มียางนา มี จามจุรี ขนุนมะม่วง ไม่คิดว่ามันจะโตเนาะมีมะพร้าว แต่ก่อนมันโล่งหมดเลยนะครับ ก็มีอะไรก็ใส่ไปเลย แต่ต้นไม้ที่โตไวจะเป็นยางนานะครับ ยางนานี่ขึ้นดี ต้นอื่นที่ปลูกก็จะมีพยอมมี ต้นแดงอะไรก็ขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ผมเอามาเพาะตรงนี้เพราะว่า มันจะใกล้ข้าว พันธุ์แถวบ้านเราเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะกลายพันธุ์ไป นี่เป็นเมล็ดข้าวพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ หว่านไปสักพักแล้วล่ะ แล้วก็จะรดน้ำนะครับแล้วก็จะปล่อยให้งอกเมื่อคืนแช่ไว้เมื่อวานนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว1 คืน นะครับ เนี่ยนะครับ มันอาจจะ เบียดเบียดกันหน่อยนะครับ แต่ละถ้ามันโตแล้วก็จะเอาไปปลูก แปลงที่เราเตรียมไว้นะครับ สภาพข้างๆมันเนาะ ต้นไม้ผมเริ่มโต พอสมควรนะครับ2 ปี 3 ปีนะครับ หลัก ที่ทำก็ประมาณ5 ปีแล้ว 4-5 ปีแล้วปี61ครับปลายปี61เนาะ นะครับข้าง จะเป็นข้อไก่นะครับข้อไก่ไข่นะครับ
หลังจากที่เราหว่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ รดน้ำ จนมันงอกเนาะจนต้นมันงอกแล้วก็ หรือถ้ามันได้ ทำได้ขนาดเราก็จะย้ายไปปลูกตรงแปลงที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้เราก็ ล้อมไว้ ไม่ให้ไก่มันมาเขี่ย นั่นเองเนาะ ถ้ามันงอกแล้วไก่มาเขี่ยนี่เรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> นี่ครับเราผมล้อมไว้ ไกลจากที่เราปลูกข้าวอยู่นะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่กลายพันธุ์เนาะ ทำมา 2-3 รุ่นละ 3-4 รุ่นละน่าจะ 3-4 แล้วล่ะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม จะลงคลิป การเจริญเติบโตแล้วก็วิธีการ ย้ายนะครับต้นกล้ามันไปปลูกที่แปลงที่เราเตรียมไว้เนาะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะ ปลูก ข้าวญี่ปุ่นนะครับ อาจจะทำแบบผมก็ได้หรือ ทำตามวิธีของท่านก็ได้แต่ก็คงไม่เกินประมาณนี้หรอกครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสวนวนเกษตรkanoofarmหนุ่มการกองพันครับ